สิ่งที่เห็นได้บ่อยในวงการ K-POP ไม่สิ วงการเพลงทั่วไปโดยเฉพาะในฝั่งของไอดอลก็คือการที่หลายๆ ครั้ง อาจจะได้ยินแฟนคลับต่างพากันเรียกค่ายเพลงในวงการว่า ค่ายผี ซึ่งเห็นได้บ่อยๆตามโซเชียลมีเดีย ค่ายผีที่ว่านี้ก็ไม่ใช่ค่ายที่มีสิ่งลี้ลับเหนือธรรมชาติอย่างที่ศิลปิน ดับเบิลยู เอ็ม Entertainment เจอกันบ่อยๆ แต่เป็นค่ายที่จัดการศิลปินได้ไม่ถูกใจ ไม่เหมาะสม หรือไม่ดีพอสำหรับแฟนคลับต่างหาก ซึ่งใน Thumbs Pick Up ตอนนี้ เราจะมาดูกันว่าคำนี้ควรจะถูกใช้ในแบบที่ว่าหรือไม่ ก่อนที่จะไปชมเรื่องราวในตอนนี้ รบกวนกดปุ่ม subscribe เพื่อให้กำลังใจ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนคอนเทนต์ใหม่ๆกันเยอะๆนะครับ เอาล่ะ ไม่ต้องรอกันนาน เรามาตอบคำถามที่สำคัญที่สุดของวิดีโอตัวนี้กันดีกว่า เราสามารถเรียกบริษัทหรือค่ายเพลงเหล่านี้ว่าค่ายผีได้หรือไม่ คำตอบคือได้ครับ จบแล้ว สวัสดี ที่บอกว่าได้ก็เพราะว่าแฟนคลับทุกคนยังมีอีกบทบาทหนึ่งที่อาจจะไม่ได้นึกถึงมาก หรือบางคนไม่อยากจะนึกถึง นั่นก็คือทุกคนเป็นลูกค้าที่มีสิทธิ์ในการแสดงความคิดเห็น ให้ feedback ซึ่งก็รวมไปถึงคำติเตียนเช่นกัน แต่มันจริงหรอที่ค่ายต่างๆที่เราตามอยู่นั้น เป็นค่ายผีสุดๆ และไม่มีอะไรดีเลย เรามาลงรายละเอียดตรงนี้กันดีกว่าสำหรับตัวผมเอง ค่ายเหล่านั้นจะผีอย่างแท้จริง ก็คือค่ายที่ปฏิบัติต่อศิลปินของตัวเองได้อย่างย่ำแย่แบบที่สุด เพราะฉะนั้นเราจะเริ่มมาดูจากค่ายใหญ่กันดีกว่า ค่ายที่มีแฟนคลับมหาศาลอย่าง Big โฟร์ ที่การันตีได้ระดับหนึ่งว่าศิลปินของพวกเขาจะมีชื่อเสียงและประสบความสำเร็จ แต่ก็ย่อมตามมาด้วยคำวิพากษ์วิจารณ์มากมาย แน่นอนว่ายิ่งมีศิลปินเยอะ ก็ยิ่งมีกรณีเข้าข่ายที่ว่าในอดีต ไม่ว่าจะเป็นวงที่ควรจะไปได้ไกลกว่าที่เป็นถ้าได้รับการจัดการที่ดี หรืออย่างน้อยก็มีตอนจบที่สมกับความยิ่งใหญ่ของพวกเขาและเธอ เช่นวงเหล่านี้
제일 잘 나가 제, 제, 제일 잘 나가.
หลายต่อหลายครั้งที่ค่ายเหล่านี้มีปัญหาโดยถูกกล่าวหาถึงการลอกเลียนแบบผลงานของคนอื่น หรือการเว้นช่วงเวลาโปรโมทที่เริ่มจะนานจนเกินไป และสินค้าที่ไม่มีคุณภาพเมื่อเทียบกับความยิ่งใหญ่ของศิลปินเหล่านั้น มันจึงไม่ผิดเลยที่แฟนๆของศิลปินแต่ละวง จะรู้สึกไม่พอใจกับสิ่งที่ไอดอลของพวกเขาได้รับและสาปค่ายกันอยู่บ่อยๆ แต่ถ้าลองมองในภาพกว้าง ก็ต้องยอมรับว่าค่ายใหญ่เหล่านี้ให้อะไรหลายอย่างกับศิลปินของตัวเองได้มากกว่าค่ายเล็กๆอย่างมากมาย ไม่ว่าจะชีวิตความเป็นอยู่ที่ดี มีรายได้เข้ามาโดยไม่ต้องใช้หนี้ ชื่อเสียงที่รู้จักเป็นวงกว้างชนิดที่ว่าออกจากค่ายไปก็ต่อยอดได้อย่างสบาย และเนื่องจากเป็นบริษัทใหญ่ จึงมีทีมจัดการหลายทีม ที่ทำให้คุณภาพการจัดการในบางครั้งไม่เท่ากัน ในขณะที่บางทีมมีผลงานที่สมควรได้รับความวิจารณ์เป็นอย่างมาก แต่บางทีมก็จัดการวงของตัวเองได้ดีมากๆเช่นกัน มันจึงไม่แปลกที่สำหรับบางคน ค่ายเหล่านี้ไม่ใช่ค่ายผี และมีแฟนบางส่วนที่พอใจที่จะเป็นสแตนค่าย ให้การสนับสนุนศิลปินจากค่ายนั้นๆกันต่อไป แต่บางคนก็ทั้งรักทั้งชัง มาที่ค่ายขนาดกลางกันบ้าง แม้ว่า Pledis Entertainment จะให้การดูแลและจัดการ fromis nine วงที่เพิ่งถูกโอนย้ายเข้ามาเป็นศิลปินในสังกัดได้ดีมากๆ ทั้งการออกผลงานอย่างต่อเนื่อง ช่องทางการโปรโมทที่หลากหลายและเงินทุนที่มากขึ้น จนพวกเธอชนะถ้วยรางวัลครั้งแรก และอัลบั้มล่าสุดที่กำลังจะวางจำหน่าย มียอดจองไปแล้วกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น ชุด แต่หลายคนก็ยังไม่ลืมหนึ่งในเรื่องที่โด่งดังที่สุดในวงการ K-POP นั่นคือการยุบวงอย่างปริศนาของพริสติน ที่ไม่มีคำอธิบายใดๆทั้งสิ้นจากค่าย และมันอาจจะเหมาะสมแล้วที่หลายคนยังตราหน้าพวกเขาว่าเป็นค่ายผีอยู่ แต่ในบางครั้งการที่ไม่อธิบายมันอาจจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดของทุกคน นั่นเพราะว่าเราไม่ใช่คนภายในที่จะสามารถรู้เรื่องราวเบื้องหลังทั้งหมด และสิ่งที่แฟนๆทำได้ก็คือการคาดเดา ส่วนสิ่งที่ค่ายทำได้ก็คือการก้มหัวรับคำสาปส่งพวกนั้นต่อไป ซึ่งตรงนี้ผมขอพูดถึงเรื่องส่วนตัว ซึ่งก็คือประสบการณ์การทำงานของผมในวงไอดอลไทยวงหนึ่งเสียหน่อย วงที่ว่านี้คือวงที่เกิดจากการร่วมงานของค่ายเพลงประเทศญี่ปุ่น ซึ่งในช่วงที่ทำงานอยู่ในนั้น ผมก็ได้มีโอกาสพูดคุยกับผู้จัดการใหญ่ของวงต้นฉบับที่ญี่ปุ่นอย่างจริงจัง สิ่งหนึ่งที่ยังจำได้จนถึงวันนี้ ก็คือการรับมือกับแฟนคลับ ซึ่งเขาได้บอกว่ามันจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ช่วงเวลาที่แฟนคลับจะไม่พอใจในสิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นความผิดพลาดที่มาจากทางตัวบริษัทจริงๆ หรือบางครั้งมันจะมาจากตัวไอดอลเองก็ตาม แต่เพราะว่าไอดอลคือสิ่งที่มีไว้ให้แฟนๆรักและชื่นชม เราไม่สามารถเปิดเผยความผิดพลาดของพวกเขาได้ มันจึงเป็นหน้าที่ของบริษัทและทีมงานที่ต้องรับคำติเตียนทั้งหมดไว้ แม้ว่าบางครั้งเราจะไม่ได้ทำอะไรผิดเลยก็ตาม แต่สิ่งที่เราทำได้ก็คือการก้มหัวขออภัยพวกเขาเท่านั้นสำหรับผมเองที่เคยเป็นแฟนคลับของวงที่ว่า และเคยแสดงท่าทีไม่พอใจเหมือนกับคนอื่นๆมาก่อนเช่นกัน นี่คือคำสอนที่เปลี่ยนมุมมองของผมไปตลอดกาล และคิดได้ว่าค่ายเพลงหรือบริษัทเหล่านี้ มันยังมีบุคคลเบื้องหลังอีกมากมาย ที่บางคนอาจจะมองว่าวงการนี้เป็นแค่ธุรกิจล้วนๆทำเพื่อผลประโยชน์และสร้างกำไรเท่านั้น แต่ก็ยังมีทีมงานอีกหลายคนที่ทำงานกันอย่างหนัก ไม่ได้หลับไม่ได้นอนยิ่งกว่าตัวศิลปิน และไม่เคยได้รับความชื่นชมหรือขอบคุณ ไม่มีแม้แต่ตัวตน แต่ก็ยังทำต่อไปด้วยใจล้วนๆ ที่สุดท้ายก็มาเสียใจและเจ็บใจทุกครั้งที่ต้องทนรับคำด่าจากแฟนๆ ซึ่งเมื่อผมได้เจอกับประสบการณ์ตรงเหล่านี้จนหมดไฟกับวงการ ทุกวันนี้ผมจึงพึงระลึกอยู่เสมอว่าค่ายเพลงเหล่านี้ ก็ย่อมมีคนที่เป็นแบบนั้นอยู่ไม่มากก็น้อยเช่นกัน ซึ่งเมื่อพูดถึงศิลปินที่ทำความผิดแล้ว ก็มีเหตุการณ์ที่น่าสนใจที่ผมอยากจะยกตัวอย่างขึ้นมาในวิดีโอตัวนี้ นั่นคือการที่เจ อดีตศิลปินของ JYP Entertainment ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นที่ไม่เหมาะสมและไม่น่าเอาเป็นตัวอย่าง โดยก่อนที่จะพูดข้อความที่ไม่เหมาะสมนี้ออกไป เขายังบอกอีกด้วยว่าเพราะเขาไม่ใช่ศิลปิน K-POP อีกต่อไป เขาจึงสามารถพูดคำนี้ออกมาได้ ซึ่งถ้าใครติดตามโซเชียลมีเดียของชายคนนี้มาบ้าง ก็จะเห็นว่าเขาเป็นศิลปินคนหนึ่งที่ออกมาเรียกร้องอิสระให้กับตนเองอยู่บ่อยๆ ซึ่งนั่นก็ทำให้เขาได้รับการสนับสนุนอย่างมากมาย กลับกลายเป็นว่าในวันที่เขาเป็นอิสระจริงๆ เขากลับทำเรื่องผิดพลาดอย่างมหันต์ที่แม้ว่าเขาจะขอโทษแล้ว แต่สำหรับบางคนมันก็ยากที่จะลืมเลือนและให้อภัยกันเลยทีเดียว และมันกลายเป็นว่าตลอดเวลาที่ผ่านมา การที่ค่ายพยายามจะจำกัดช่องทางการสื่อสารแบบอิสระของเขานี้ อาจจะเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วก็เป็นได้ นี่อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำไมค่ายหลายค่ายถึงต้องสร้าง image ศิลปินที่สมบูรณ์แบบและเข้าถึงยากระดับหนึ่งขึ้นมา หรือการที่ไอดอลที่เพิ่งเดบิวต์หลายคนเวลาจะโพสต์อะไรก็ต้องมีทีมงานคอยสกรีนทุกครั้ง เพราะมันเป็นหน้าที่ของค่ายที่ต้องป้องกันไม่ให้ไอดอลมีภาพลักษณ์ที่เสียหายมากที่สุดเท่าที่จะทำได้นั่นเอง เมื่อพูดถึงการปกป้องศิลปินของค่าย ก็มีอีกประเด็นที่อยากจะหยิบมาพูด นั่นคือการปกป้องศิลปินที่ถูกกล่าวหาในเรื่องต่างๆ แน่นอนว่ามีแฟนคลับมากมายที่ไม่พอใจที่ค่ายหลายค่ายต่างเงียบและไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆ หรือไม่มีผลลัพธ์ออกมาเร็วเท่าที่ควร ซึ่งกรณีหนึ่งที่ดังที่สุดในปีก่อน ก็คือการที่ซูจินถูกกล่าวหาเรื่องราวในอดีต จนสุดท้ายเธอก็ได้ตัดสินใจออกจากวงยอจาไอดอลจนแฟนๆต่างพากันสาป Cube Entertainment อย่างมากมายว่าทำไมถึงจัดการไม่ได้เรื่อง ซึ่งเอาจริงๆแล้วมันก็แอบสมเหตุสมผลอยู่บ้าง เพราะประวัติศาสตร์ของค่ายนี้ก็มีหลายเหตุการณ์ที่ดูจะจัดการได้ไม่ดีเท่าที่ควร แต่สิ่งหนึ่งที่หลายคนอาจจะไม่สังเกต นั่นคือแม้ว่าซูจินจะไม่อยู่ในไอดอลแล้ว แต่เธอก็ยังเป็นบุคลากรของ Cube และบริษัทยังดำเนินการพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของเธอจนถึงปัจจุบัน คล้ายกับกรณีของวงเอพริลที่ถูกโจมตีอย่างมากมาย โดยเฉพาะนาอึนที่ช่วงหนึ่งของชีวิตเธอกำลังรุ่งโรจน์แบบสุดๆ แต่กลับถูกกล่าวหาในหลายๆเรื่อง ล่าสุด ดี เอส พี Media ค่ายต้นสังกัดของเธอ ก็สามารถพิสูจน์ความบริสุทธิ์ให้กับเธอได้ว่าข้อกล่าวหาเหล่านั้นไม่เป็นความจริง โดยใช้เวลาการสืบสวนทั้งหมดเกือบปีเลยทีเดียว ซึ่งสุดท้ายไม่ว่าการกระทำเหล่านี้จะทำด้วยเหตุผลทางธุรกิจหรือทำด้วยใจอย่างไรก็ตาม สิ่งที่เราได้เห็นคือบริษัทได้ทำหน้าที่ของตนแล้ว นั่นคือการปกป้องศิลปินนั่นเองครับ บางทีเราอาจจะใช้คำว่าค่ายผีกันอย่างสนุก จนอาจจะลืมไปว่าการจัดการอะไรที่มีบุคคลเป็นที่รู้จักในวงกว้าง ซ้ำยังมีจำนวนมากมาย มันไม่ใช่เรื่องง่ายเอาเสียเลย มันไม่มีทางที่เราจะสามารถให้สปอตไลท์กับทุกคนได้หมด แม้ว่าบางครั้งเราอยากจะให้แค่ไหนก็ตาม และไม่มีทางที่ทุกเรื่องจะสามารถแก้ไขได้ดั่งใจ ถ้าต้องมีการตัดสินใจจากผู้คนมากมายหลายขั้น ผมไม่ได้ทำวิดีโอตัวนี้ขึ้นมาเพื่อให้ทุกคนเห็นว่านี่เป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสม เพราะอย่างที่กล่าวไปต้นคลิปว่าในฐานะของแฟนที่จ่ายเงินเข้ากระเป๋าบริษัทนั้นๆ เสียงของพวกเราทุกคนมีสิทธิ์ให้พวกเขาได้ยิน แต่มันคงจะดีถ้าในแต่ละสถานการณ์ พวกเราได้เข้าใจมันมากขึ้น มองเรื่องเหล่านั้นลึกลงไปกว่าเดิมบ้าง มันก็คงจะดีไม่น้อยเลยทีเดียว แต่ถ้าให้พูดถึงค่ายผีที่แท้จริงแล้วก็มันมีอยู่นะ สักวันอาจจะพูดถึงก็เป็นได้